เป็นลดความอ้วนครับช่วงนี้
แล้วข้อยสิลด
อือ
เดี๋ยวลดบ่ได้เขาสิว่าอีก ข้อยก็อยากลดอยู่แล้ว มันลดบ่ได้เนาะ เฮ็ดจั่งใดล่ะ
ชานมหนึ่งนะ หวานร้อยเพิ่นว่า โอ้ยเนี่ยสิลดเนาะ
ยามบ่ได้กินน่ะ น้ำหวานมันรู้สึกแบบว่า ใจสิขาดนี่ เป็นสั่นสั่น เคยเห็นอยู่บ่สั่นแบบนี้
อืม
หัวใจก็สั่น แล้วก็อยากไม่มีแรง
สวัสดีครับมาพี่น้องครับวันนี้ผมสิพาพี่น้องมากินโอ้ยพี่น้อง นี่พี่น้อง อาหารว่าง <laughs> นี่พี่น้อง ตำนานก๋วยจั๊บอุบล พี่น้องโอ้ยก๋วยจั๊บอุบลถาดยักษ์เอาเลยพี่น้องนี่ ปาดพี่น้อง ปาดโธ เครื่องเน้นๆเลยพี่น้องครับ เปิด ปาดพี่น้อง หอนๆเลยเด้ครับพี่น้อง พี่น้อง ปาดเสียงพี่น้อง ส่งก่อน โอ้โหพี่น้องกินเบิดบ่ผู้เดียว พี่น้องเบิ่งโอ้เสียงมันเนี่ย ปาดพี่น้อง โอ้เสียงแน่นอนเลย มาเด้อพี่น้องมากินน้ำกันครับผม โห อืม ได้การครับพี่น้อง อืม อืม เบิ่งพี่น้องเลือด เลือดไก่พี่น้อง มาเด้อพี่น้องมาเด้อ อือโอ้ยหอนพี่น้อง จะใส่ขนาดน้ำได้พี่น้อง จับอุบลนี่ เต็มถ้วยเลยมันนี่ ตัดผู้เดียวแขนๆ บาดอืม อืม โอ้ยพี่น้องครับ มาเด้อพี่น้องกินน้ำกันครับ อืม โอ้ยเด็ดพี่น้องหมูยอครับ เอาไก่น้ำพี่น้อง หืมเปื่อยไปละ หืม หืม
พากินไปแล้วแซ่บ
แซ่บอยู่อุ้ย ลืมใส่หยังโอ้ย หอมเจียวพี่น้อง <laughs> บ่ค่อยได้กินจังซี่ล่ะเอาใส่ไป อืมก็คักรสเนี่ยเหรอ แคบหมูพร้อมลืมตัวพี่น้อง เอาลุย มาพี่น้องมาสุดแซ่บน้ำกันครับผม
ซิมนำแหน่ได้บ่
อืม มามา โอ้ยก๋วยจั๊บนี่ กินหน้าหนาวแห้งแซ่บพี่น้องนี่ละ มื้อนี้เช้าหนาวสองมื้อแล้วบ้านพี่น้อง
เออ
หนาวอยู่บ่ครับ
บ่แม่นมันสิเบิดหนาวแล้วบ่
หืม อืม หืม
หืม
เน้นเครื่องมื้อนี้บ่ค่อยเน้นเส้นหลายปานใดคุณน่ะ เออเส้นอืดเบิดขาดเบิดพี่น้อง
ต้มไว้โดนหลาย
เอาลูกเนาะ
อืม
ป้อนเขาลูกลืมข้าว
อืม
อืม อืม
อืม
อืม
พี่หน่วย อร่อยมากเลยค่ะ
อืมครับ แบบ มาเด้อเพื่อนกินน้ำกันครับ
มาเด้อจ้าพี่น้องกินนำกัน สดร้อน
อืม
อืม
ช่วงนี้น้องเบียร์งดแป้ง อืม
เป็นหยัง
มันจะลดความอ้วนเพิ่นว่า อ้วนหลาย อ้วนหลายไปบ่ได้
แล้วข้อยสิลด
อือ
เดี๋ยวลดบ่ได้เขาสิว่าอีก
อืมเนี่ยคือกันมันเนี่ย
ขอโทษค่ะ
เป็นลดความอ้วนครับช่วงนี้
ข้อยก็อยากลดอยู่แล้วมันลดบ่ได้เนาะเฮ็ดจั่งใดล่ะ
โห กินเช้ากินแลง อะไรบ่ค่อยกินคลิป ชานม หนึ่งนะ หวานร้อยเพิ่นว่า โอ้ยเนี่ยสิลดเนาะ สั่งชานมเขาหวานร้อยไม่ใช่หวานน้อยนะครับ ผมนี่หวานน้อยแต่น้องเบียร์นี่หวานร้อย
ยามป๊าป๊าซื้อมาแล้วเบียร์ว่าจั่งใด
บ่อร่อยบ่กิน
<laughs>
อืม มันร้อนไม่กินนะคะ
อืม
หญิง มันรสแดงได้พี่น้อง บอกอยู่ กินต้นต้นบรุษก็ดี
กินนั่นนั่นตัวเฮ็ดจั่งใดล่ะ
กินวันละมื้อครับ ข้าวสวดจานมื้อนึง
กินวันละมื้อ
ข้าวแม่นอยู่มื้อละมื้อ แต่ว่า ของหวานสิ มื้อละกะมัง
กินบ่หลายเดะ อีหลี กินบ่ค่อยหลาย กินน้อยน้อยหนึ่ง
เพราะพี่น้องบอกว่า เขาวันละมื้อตอนเย็นไปกินเบาๆครับ
อืม
เพราะว่าพี่น้องบ่ได้บอกว่า มันกินน้ำหวานมาสั่นใส่น้ำหวานเอา
ยามบ่ได้กินน่ะ น้ำหวานมันรู้สึกแบบว่า ใจสิขาดนี่ เป็นสั่นสั่น เคยเห็นอยู่บ่สั่นแบบนี้
อืม
หัวใจก็สั่น แล้วก็แบบไม่มีแรง
แล่นทั้งลู แล่นทั้งลูวิ่งแล้ว ลงมาปุ๊บ มีน้ำหวานบ่มีน้ำหวานบ่มีน้ำหวานบ่
สีซอกสีซอก
สีซอกสีซอกโอ้โห
<laughs>
น้ำหวานบ่น้ำหวานบ่อยู่สิ
ทำไงถึงจะผอมอ่ะ
กินแบบนี้ไม่ลดหรอกอืม
ให้กินไง
ของแค่ ต้องมีระเบียบต่อตนเอง ต้องเคร่งวินัยมีวินัยต่อตัวเอง มากินสามมื้อก็มากินมื้อเดียวก็เลิกเอา เห็นว่า ป้าป้าดูแคลขึ้นแล้วนะแคลหลายแคลนะเห็นว่า ขึ้นอยู่สามแคลไปกินอยู่พันแคล มันสิลดเองเลยลดเองไหน
แค่ว่าหยัง
ลดพันแคลกินเพิ่มสาม ลดลดสามแคลกินเพิ่มพันแคล <laughs> อืม บ่ลดหรือไม่ลองเนาะ
ก็เจ้าบอกค่อยๆลดเนาะ
อืม มือละขีดบ่
อืม
อืม อืม อืมดากไก่ ใส่ไก่หอม
บ่เศร้าล่ะ
อืม ครับ
เจ้าเว้าหลายข้อยกินบ่ลงเลย
อืม ทำทา กินกินกีกโยเกิร์ตอยู่แล้ว สักพักดำน้ำหวานเขา
อืม
อืม
ชักสิเว้าบ่ถูกหูแล้ว ขอตกก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ก่อนที่สิเครียดให้ผัว
อืม อืม มาครับ อืม อืม แซ่บพี่น้อง อ่า ว้างอนน้ำเพชร สวงวะสวงวะพี่น้องเหงื่อแตกเลยผม อืม เจอบนแซ่บแห้ง อืม เหงื่อแตกอย่าง อืม คือย่ำดึกพี่น้อง คืออยาก อืม ใส่ขนาด จับบุญ อืม อืม ไก่เป็นชิ้น ติดกระดูก ตับ ตอนเป็นตอนของ แซ่บครับ อืม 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 เอาพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ก็ คันพี่น้องมักฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยิ่งเป็ดเซเวอร์ นำเด้อครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ผมขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าพอไหมครับ สวัสดีครับ